สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องสรรหานำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ มีเรื่องใกล้ตัวอยู่เรื่องหนึ่งที่พวกเรามักจะละเลยกันนะคะ ซึ่งมองข้ามมันไปเลย เรื่องนั้นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ซึ่งสำคัญมากๆเลย จากสถิติในการสำรวจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ พบว่ามีคนไทยเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ตรวจสุขภาพ ส่วนอีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดว่าตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปตรวจ ทุกปีไม่ต้องตรวจ ซึ่งปกติแล้วการตรวจสุขภาพประจำปีนี่นะคะ ที่โดนบังคับแน่ๆให้ตรวจ ก็คือข้าราชการค่ะ ข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจนี่ต้องตรวจแน่ๆ ส่วนข้าราชการพลเรือนอื่นๆ ก็ไม่ค่อยจะมั่นใจว่าได้ตรวจทุกปีหรือเปล่านะคะ แต่เขาจะให้เราตรวจหรือไม่ตรวจ ตัวเราเองควรจะต้องดูแลสุขภาพนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ แต่บางคนเมื่อมีสิทธิ์ในการตรวจก็ควรจะไปตรวจแล้วก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าเรื่องของการตรวจสุขภาพเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยจำเป็น ไว้ให้ไม่สบายก่อนแล้วถึงค่อยไปหาหมอ แนวคิดนี้ไม่น่าจะใช้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราคิดอย่างนั้น เมื่อนั้นมันอาจจะสายไปแล้วนะคะ เพราะการที่เราคิดว่าเรามีสุขภาพดี เรากินอาหารมีประโยชน์ เราออกกำลังกายสม่ำเสมอ อาจจะไม่พอค่ะคุณผู้ฟัง เพราะไลฟ์สไตล์การดูแลสุขภาพของแต่ละคนนะคะ อาจจะมีเรื่องอื่นๆเข้ามา ซึ่งโรคต่างๆที่เราเป็นอยู่บางครั้งมันไม่ได้แสดงอาการหรือบอกให้เรารู้นะคะ แล้วยิ่งคนที่มีพฤติกรรมสุขภาพที่แย่ เช่นสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ นอนดึก ไม่ชอบออกกำลังกาย มีน้ำหนักเกิน ชอบกินอาหารรสจัด อาหารปิ้งย่าง หรือทอด ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรค ซึ่งเป็นโรคที่เราเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคที่ไม่ได้มีเชื้อโรค คือพวกโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในหลอดเลือด และก็โรคหัวใจพวกเนี้ยค่ะ แล้วใครกันที่ควรจะตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งจริงๆแล้วคำถามเนี่ยค่ะ มีคนถามเยอะมาก คำตอบก็คือไม่กำหนดวัยเลยค่ะ เพราะทุกคนสามารถตรวจสุขภาพได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งเด็กๆเขาก็จะเช็คเรื่องของพัฒนาการทางร่างกาย อารมณ์ พฤติกรรมเสี่ยง ส่วนคนโตขึ้นมาหน่อย ก็เรื่องของโรคต่างๆ ซึ่งมันสะสมจากพฤติกรรมค่ะ โดยเฉพาะคนที่อายุช่วง ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยควรตรวจมากที่สุดค่ะ เพราะเป็นช่วงวัยที่เริ่มพบความเสื่อมสภาพของร่างกาย ความแข็งแรง และก็ความยืดหยุ่นของร่างกายเนี่ยเริ่มลดน้อยลง ทำให้มีโอกาสเกิดโรคต่างๆ โดยไม่รู้ตัวเนี่ยง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ฟัง คราวนี้เรามาดูว่าแต่ละวัยเนี่ยต้องตรวจอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง Srrha จะบอกว่าทุกวัยเนี่ยจะต้องตรวจอะไร แล้วก็จะเพิ่มเติมให้ว่าแต่ละวัยที่เพิ่มขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่จะต้องตรวจแน่ๆคือเริ่มจากหมอเนี่ยจะซักประวัติทางสุขภาพนะคะ สอบถามประวัติการเจ็บป่วยของคนในครอบครัว ประวัติการใช้ยา เนื่องจากเขาต้องดูเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยค่ะ บางทีบางคนไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงก็จริง แต่มันเสี่ยงจากพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์ที่เป็นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการซักประวัติของครอบครัวด้วยนะคะ ต่อมาก็คือมีการตรวจเบื้องต้น เช่น ตรวจความดันโลหิต ตรวจหาดัชนีมวลกาย อย่างต่อมาคือตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดหรือที่ตัวย่อก็คือ ซี บี ซี ที่คุณผู้ฟังเคยเห็นที่เขาเขียนไว้ในใบตรวจนะคะ ซึ่งได้แก่การตรวจเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด เพื่อหาความผิดปกติของเลือด เช่นภาวะโลหิตจาง ภูมิคุ้มกันของร่างกาย รวมถึงโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วยค่ะ สิ่งต่อมาที่จะต้องตรวจในทุกคนก็คือตรวจระดับน้ำตาลในเลือด หรือตัวย่อของเขาก็คือ เอฟ พี จี นะคะ แล้วก็ตรวจค่าน้ำตาลเฉลี่ยสะสมนะคะ ที่มีภาษาอังกฤษว่า เอช บี เอ หนึ่ง ซี นะคะ เพื่อประเมินความเสี่ยงและก็คัดกรองโรคเบาหวานค่ะคุณผู้ฟัง สิ่งต่อมาที่ต้องตรวจนะคะ ก็คือตรวจระดับไขมันในเลือดเพื่อดูระดับคอเลสเตอรอลว่าคอเลสเตอรอลชนิดดี ชนิดไม่ดี แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เพื่อประเมินความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองนะคะคุณผู้ฟัง สิ่งที่จะต้องตรวจต่อมาคือตรวจระดับกรดยูริก ตรวจเพื่อประเมินถึงความเสี่ยงของโรคเกาต์นะคะ เพราะว่าถ้ากรดยูริกสูงเนี่ยคุณผู้ฟังก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคเกาต์นะคะ ปวดเข่าปวดตามข้อต่างๆได้นะคะ สิ่งที่จะตรวจต่อมาคือตรวจการทำงานของไตค่ะคุณผู้ฟัง เช่นพวกครีเอตินินนะคะ ซึ่งเป็นของเสียที่เกิดขึ้นจากกล้ามเนื้อ แล้วก็ค่า บี ยู เอ็น บี ยู เอ็น ก็คือ blood urea nitrogen นะคะ ซึ่งเป็นของเสียจากการย่อยสลายโปรตีน ทั้งสองตัวนี้จะช่วยประเมินความสามารถในการขับของเสียของไตค่ะ ค่าพวกนี้นะคะ จะทำให้หมอวินิจฉัยได้ว่า ภาวะไตของเราเป็นยังไงนะคะคุณผู้ฟัง การตรวจต่อมาก็คือตรวจการทำงานของตับค่ะคุณผู้ฟัง เป็นการตรวจดูเอนไซม์และก็สารต่างๆในเลือดเพื่อหาภาวะตับอักเสบแล้วก็ภาวะดีซ่านค่ะ สิ่งที่จะตรวจต่อมาในทุกวัยนะคะ ก็คือตรวจไวรัสตับอักเสบค่ะ เช่น ไวรัสตับอักเสบ บี โดยตรวจจากส่วนประกอบของเชื้อ ก็คือตัวภาษาอังกฤษนะคะ ตัวย่อก็คือ เอช บี เอส เอ จี นะคะ แล้วก็ตรวจระดับภูมิคุ้มกันต่อเชื้อก็คือตัว เอช บี เอส เอ บี นะคะ สิ่งที่จะตรวจต่อมาคือตรวจปัสสาวะ ซึ่งการตรวจปัสสาวะจะช่วยในการวินิจฉัยโรคในระบบทางเดินปัสสาวะเบื้องต้นนะคะ รวมไปถึงการที่คนที่จะเป็นโรคเบาหวานด้วยค่ะ ต่อมาคือตรวจอุจจาระ การตรวจอุจจาระช่วยในการวินิจฉัยโรคในระบบทางเดินอาหารเบื้องต้น เช่น ภาวะการอักเสบติดเชื้อในลำไส้ พยาธิ รวมถึงตรวจหาภาวะเลือดปนในอุจจาระ ซึ่งอาจเกิดจากแผลในกระเพาะอาหารหรือลำไส้ ริดสีดวงทวาร มะเร็งทางเดินอาหาร และก็ลำไส้ค่ะคุณผู้ฟัง คราวนี้มาถึงการใช้เครื่องมือคือตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ หรือที่เราเรียกว่า อี เค จี ค่ะ เป็นการประเมินการทำงานของหัวใจในขณะพักนะคะ เพื่อดูความผิดปกติ เช่น ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ และภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะ ต่อไปก็เป็นการเอ็กซเรย์ปอด เพื่อดูความผิดปกติในช่องทรวงอกของเรานะคะ เช่นขนาดของหัวใจเป็นยังไง มีพวกวัณโรคหรือโรคต่างๆของปอดไหม เช่นโรคปอดเกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า หรือโควิด สิบเก้า อันนี้เขาใช้การเอ็กซเรย์เนี่ยค่ะคุณผู้ฟัง คราวนี้ก็จะเป็นการตรวจอัลตราซาวด์ซึ่งจะตรวจช่องท้อง ตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะภายใน เช่น ตับอ่อน ม้าม ตับ ไต รวมถึงมดลูก แล้วก็รังไข่ของผู้หญิง แล้วก็ต่อมลูกหมากในผู้ชายด้วยค่ะ ซึ่งอัลตราซาวด์มันก็จะทำได้หลายอย่างนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นการตรวจสารบ่งชี้มะเร็งทางเดินอาหาร หรือตัวย่อที่เราเห็นคือ ซี อี เอ นะคะ แล้วก็ตรวจสารบ่งชี้มะเร็งตับ หรือตัวย่อคือ เอ เอฟ พี นะคะ คุณผู้ฟัง คราวนี้ก็มาถึงการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ ในผู้หญิงด้วยการตรวจแปปสเมียร์ จะเป็นแปปสเมียร์หรือแปปเทสก็ได้นะคะ เพื่อดูความผิดปกติของเซลล์และการตรวจหาเชื้อไวรัสมะเร็งปากมดลูก อันนี้แนะนำในผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่อายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป หรือ สาม ปีหลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก หลังจากนั้นก็อาจจะทำการตรวจทุก หนึ่ง ปีหรือ สอง ปี ส่วนผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยควรตรวจทุกปีนะคะ หากผลตรวจปกติติดต่อกัน สาม ปี ก็สามารถเว้นนะคะ แล้วก็ตรวจทุก สาม ปีได้ ยกเว้นในกลุ่มที่มีความเสี่ยงของมะเร็งปากมดลูก เช่น มีการติดเชื้อ เอช พี วี อยู่ค่ะ ส่วนสิ่งที่จะต้องตรวจเพิ่มในคนอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ คุณผู้ฟัง ก็คือตรวจการทำงานของต่อมไทรอยด์ค่ะ ซึ่งเราจะดูจากค่า ที เอส เอช นะคะ แล้วก็ค่า Free ที โฟร์ นะคะ ก็คือ Free ที สี่ อะค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องตรวจเพิ่มในกลุ่มวัยตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปก็คือตรวจสุขภาพหัวใจอะค่ะ เพิ่มด้วยการวิ่งสายพาน ตอนแรกก็ตรวจ เอ เค จี ใช่ไหมคะ ทั่วๆไปเป็นการสแกนขั้นพื้นฐาน แต่ก็จะตรวจเน้นเพิ่มขึ้นในกลุ่มอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปอะค่ะ ด้วยการวิ่งสายพาน ซึ่งจะดูค่า อี เอส ที หรือ Exercise Stress Test นะคะ เพื่อตรวจคัดกรองว่ามีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจตีบหรือเปล่า การวิ่งสายพานเนี่ยจะช่วยหาภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะจากการออกกำลังกายได้ด้วยอะค่ะ แต่ก่อนทำเนี่ยต้องงดอาหารมื้อหนักๆก่อนทำนะคะ ประมาณ สี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ต่อมาก็คือตรวจหัวใจด้วยคลื่นสะท้อนความถี่สูงหรือ Echo นะคะ เพื่อดูการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ ขนาดของห้องหัวใจ การไหลเวียนเลือดในหัวใจ ซึ่งสามารถจะวินิจฉัยโรคหัวใจแต่กำเนิด โรคลิ้นหัวใจพิการ โรคกล้ามเนื้อหัวใจพิการ โรคของเยื่อหุ้มหัวใจ การตรวจ Echo เนี่ยไม่ต้องงดน้ำและก็อาหารนะคะ คุณผู้ฟัง นอกนั้นก็จะเพิ่มเติมในผู้หญิงก็คือตรวจมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องดิจิตอลเมมโมแกรมนะคะ พร้อมกับการอัลตราซาวด์ซึ่งผู้หญิงควรจะตรวจ หนึ่งถึงสอง ปีครั้งนะคะ เพราะมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยเลยค่ะ ก็แนะนำให้ตรวจนะคะ ในคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อีกอย่างนะคะที่ต้องตรวจควรจะตรวจเลยค่ะ คือการตรวจหลอดเลือดใหญ่ที่คอที่ไปเลี้ยงสมองด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงค่ะ เพื่อตรวจดูการไหลเวียนเลือดที่ไปเลี้ยงสมองแล้วก็คราบหินปูนหรือคราบไขมันนะคะ ที่เกาะอยู่ภายในหลอดเลือด ทั้งนี้เพื่อดูความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือตันนะคะ คุณผู้ฟัง อันนี้ต้องทำ สี่สิบ ปีขึ้นไป ถ้าทำได้จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เราเป็นเส้นเลือดสมองตีบกันเยอะนะคะ คุณผู้ฟังคะ สำหรับคนที่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเพิ่มอีกอย่างค่ะ ก็คือการส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะคุณผู้ฟัง เขาจะมีหลายเทคนิคในการคัดกรองนะคะ ถ้าสงสัยนะคะ สามารถที่จะตัดชิ้นเนื้อที่สงสัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย ผ่านกล้องที่ส่องเข้าไปได้นะคะ โดยไม่ต้องเปิดหน้าท้องเลยนะคะ เขาเรียกว่าโดยวิธี เอ็น บี ไอ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงจากการผ่าตัด แล้วก็ลดระยะเวลาการรักษาตัวในโรงพยาบาลได้ค่ะคุณผู้ฟัง แล้วมันก็ฟื้นตัวเร็วด้วยนะคะ ลดภาวะแทรกซ้อนปลอดภัย เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นนะคะคุณผู้ฟัง ส่วนคนที่อายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือการตรวจสารบ่งชี้มะเร็งตับอ่อน ท่อน้ำดี แล้วก็ถุงน้ำดี ควรจะตรวจนะคะในคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป และที่ควรตรวจเพิ่มในผู้หญิงก็คือตรวจสารบ่งชี้มะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่นะคะ ส่วนในผู้ชายก็ควรจะตรวจสารบ่งชี้มะเร็งต่อมลูกหมาก หรือที่ตัวย่อเขาเขียนว่า พี เอส เอ ในผู้ชายนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนะนำให้ตรวจซึ่งมีความจำเป็นนะคะ คุณผู้ฟัง ข้อมูลนี้สรรหาได้มาจากโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ สรุปกันอีกทีเรื่องใกล้ตัวเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักและให้ความสำคัญนะคะ คุณผู้ฟัง การตรวจสุขภาพมีความแตกต่างกันในแต่ละวัยขึ้นอยู่กับความเสี่ยงแล้วก็การเกิดโรคที่ต่างกันในช่วงวัยนะคะ และก็ช่วงอายุต่างๆ รวมทั้งเรื่องของเพศ การใช้ชีวิตประจำวัน อาชีพการงาน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยความเสี่ยงจะแตกต่างกันนะคะ สรรหาจะขอสรุปให้ฟังอีกที ก็คือถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่อวัยวะและก็ระบบการทำงานในร่างกายต่างๆ มีความสมบูรณ์มากค่ะ มักไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคร้ายแรง จึงเน้นการตรวจร่างกายทั่วไป แล้วก็ตรวจหาความผิดปกติ เช่น ปอดหัวใจ ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ แต่ถ้าเป็นวัยทำงานเนี่ย ซึ่งเป็นวัยที่มักทุ่มเทเวลาในการทำงาน ทานอาหารไม่มีประโยชน์ ไม่เป็นเวลา ขาดการออกกำลังกาย ทำให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรม ปวดเมื่อยตามร่างกาย อวัยวะต่างๆทำงานหนักขึ้น ซึ่งนอกจากมีการตรวจพื้นฐานอย่างกับวัยรุ่นเมื่อกี้แล้วนะคะ ยังต้องเน้นการตรวจหาระดับไขมันในเลือดแบบครอบคลุม แล้วก็ตรวจหาระดับกรดยูริก มะเร็งต่อมลูกหมากในเพศชาย มะเร็งปากมดลูกในเพศหญิงด้วยนะคะ สำหรับวัยกลางคนหรือวัยทองนะคะ เป็นช่วงวัยที่ผ่านการแต่งงาน มีลูก ร่างกายไม่มีการสร้างฮอร์โมนเพศอีกต่อไป อวัยวะและก็ระบบต่างๆเริ่มถดถอย จึงต้องเน้นการตรวจสุขภาพแบบครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่น ตรวจระดับไขมันและก็น้ำตาลในเลือด มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม แล้วก็ตรวจสมรรถภาพของหัวใจด้วยนะคะ ส่วนวัยสูงอายุเนี่ยนะคะ เมื่ออวัยวะและระบบในร่างกายเริ่มเสื่อมโทรมตามเวลาและการใช้งานย่อมมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรงได้ จึงควรได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งในส่วนต่างๆ เช่น พวกมะเร็งต่อมลูกหมาก ปากมดลูก เต้านม ตับ ลำไส้ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ผู้สูงอายุเนี่ยมักมีภาวะกระดูกบางกระดูกพรุน จึงควรได้รับการตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูกเพิ่มเติมด้วยนะคะ ดังนั้นการตรวจสุขภาพก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ทุกคนควรจะใส่ใจ ถ้ายังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เรื่องอาหารการกิน เรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการพักผ่อนอย่างเพียงพอ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ